โอ้ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tencave House of Toys ครับผม อี พี นี้ครับเดินทางมาถึงแล้วกับ Robosen GRIMLOCK ครับผม The Leader of Dinobot อืมนี่เลยครับกล่องเบิ่มเลยนะครับ เดินทางมาจาก Robosen ยู เอส เอ อเมริกาครับผม โดนค่าส่งกับค่าภาษีไป เจ็ดพัน กว่าบาท ตกใจเหมือนกัน กล่องนี้ แปด กิโลกว่าเลยนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนี่แค่ค่าชิปปิ้งกับค่าภาษีนะ ยังไม่ได้รวมค่า GRIMLOCK เลย <laughs> คราวที่แล้วให้ดู Optimus Prime Elite ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น Flagship นะครับ GRIMLOCK จี วัน นั่นเอง ตัวที่แพงที่สุดของ Robosen ราคาเนี่ยบนเว็บไซต์ Robosen นะ มีคนเริ่มส่งมาถามแล้วว่าพี่สั่งจากไหน นี่เลยก็เว็บไซต์โดยตรงเลย robosen dot com นะครับผม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ คูณตอนนี้ดอลลาร์ประมาณ สามสิบสาม กว่านะ ก็ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ บวกค่าส่งภาษีอีกเกือบ เจ็ดหมื่น โอ้โหยนี่เลยครับกล่องก็สีดำมาเลยนะครับ จี วัน นี่เลย Robosen แล้วก็ลิขสิทธิ์ Hasbro นั่นเองนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปนี่เลยไดโนเสาร์นะ dinobot ของเรานั่นเอง GRIMLOCK นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรูปตอนแปลงร่างนี่เลยเป็นหุ่นยนต์แบบนี้นะครับผม แปด กิโล โอ้โห โหโหโห ดูสิ มีการปั๊มลายข้างหน้ามา GRIMLOCK ว้าว เปิดล็อก แล้วก็วู Open Sesame โอ้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจับไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อร่วง นั่นอยู่ นั่นอยู่ อือหือ ตั้งให้ดูแบบนี้ ว้าว อือหือ นี่เลยครับ ด้านในกล่องเราก็เห็นเจ้า GRIMLOCK มาแล้วตัวเบ้อเริ่มเลยนะ ตรงนี้มีดาบใช่ไหมหนึ่งอัน ไหนออกมาเลย อู้ ว้าว โอ้ เป็นพลาสติกนะครับ อือหือ แล้วก็มีนี่แน่นอน King ใน Dinobot มงกุฎมาด้วย อ่ะ หนึ่งชิ้น แล้วก็มีอะไรอ่ะ ปืน อ่ะ นี่ อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมอาวุธทั้งหมด part แล้วก็มีอะไรจ้านี้ Hi GRIMLOCK อ่า นี่เลยคู่มือครับเงาเงามาเลย หนึ่งเล่ม อันนี้ก็มีกล่องอีกหนึ่งกล่อง นี่แพ็คมาแบบ น่าจะเป็น charger นะ ใช่แล้วครับสายชาร์จนะครับ แล้วก็นี่เลยหัวปลั๊กนะ Apple ไม่ให้แล้วนะ แต่ Robosen ยังให้อยู่ <laughs> น่าจะเป็น Type C แล้วนะ แบบนี้ เดี๋ยวดูซิ ใช่แล้วครับ Type C นะ Optimus เป็น Micro อยู่ อ่ะ แล้วก็นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเหรียญอ่ะเป็นกล่องแล้วก็เป็นเหรียญนะครับ Dinobot ต้องใช้เหรียญทำอะไรด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นคอลเลกชันเฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน ออกมาจากกล่องแล้ว GRIMLOCK ตัวหนักเลยนะครับ ขนาดวัสดุเนี่ยมันคือพลาสติกนะ เออแต่แบบ เอ บี เอส อะเออสีเสือลงมาไม่ต้องพูดถึงเห็นแล้วสวยงามนะแล้วก็จะมี part พวกพลาสติกใสๆ โชว์พวกรายละเอียดข้างในตรงนี้ชอบมาก นี่ตรงใต้ท้องก็มีอีกนะครับ แล้วก็โลโก้นี่เลย Autobots นะเอฟนี่เลย สายชาร์จนี่รูชาร์จอยู่นี่แล้วก็ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยมันแพงเพราะว่าไอ้ servo motor กันเนี่ยข้างในอ่ะมันมีเยอะที่สุดเลย เยอะกว่า Optimus เยอะกว่า Megatron เยอะกว่า Bumblebee นะ มันก็เลยแพงนะครับ ดูสิ ก็นะจากไดโนเสาร์แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้อะ auto ด้วย อ่ะ ลองกดครั้งแรกเลย power มีแบตไหมเนี่ย
Me Grimlock stronger. Me Grimlock must clean.
<laughs> ตื่นแล้ว อือหือกว่าจะเดินทางมาถึง Tencave เดินทางมาไกลมากนะครับ Hey GRIMLOCK
Yes, we go.
Convert Woo!
It's extinction time.
โอ้ยโหด โหด โหดจริง Convert วู้
Dino Mighty.
ว้าว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตรงหางกับที่เท้าอ่ะ คือสุด โว้ Convert
It's extinction time.
สุด โอ้โห
I am Dino Mighty.
คือเห็นในคลิปมันก็ว้าวว้าวว้าวแล้วนะมาเห็นด้วยตาตัวเองได้เล่นเองนี่คือแบบสุดจริงๆนะ Robosen นี่แบบอื้อหือคราวนี้มาดู voice command นะครับผมนะก็คล้ายๆกับ Optimus เลยนะ ต้องแบบ Hey GRIMLOCK
Yes, we go.
Move forward Move forward
Dinobots roar! Follow Grimlock!
Follow Grimlock.
<laughs> Move backward.
Dinobots wrong. Grimlock hero. Grimlock hero.
Turn left. โอ้โห กว่าจะเลี้ยวได้แอบนิดนึงขยับนะ ซ้ายขวา เจอแล้ว อ๋อ มันมี move left ด้วย Hey GRIMLOCK.
Yes, we go.
Move right. Move right. Move right. เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ ไม่ใช่วะเนี่ย โอ้ ตาเปลี่ยนสีด้วยนะ จากแดงเป็นน้ำเงิน จากน้ำเงินเป็นแดงแบบโมโห โอ้ย ฮัลโหล
Me Grimlock know you, friend.
Hey, GRIMLOCK.
Yes, we go.
What can you do? โอ้โห Wow. Hey, GRIMLOCK.
Yes, we go.
Showtime.
Me Grimlock melt you.
ตอนมันคำรามมันเท่นะ Hey, GRIMLOCK.
Yes, we go.
Flame out.
Me Grimlock melt you.
อื้อหือถ้าพ่นไฟได้จริงๆ นี่แบบ อืม Hey, GRIMLOCK.
Yes, we go.
Bite. ฮ่า <laughs> ต้องเอาไปเล่นกับเจ้า Rex Toy Story <laughs> You are the king.
That's right, me Grimlock King.
Ah, that's right มี GRIMLOCK King อืมเดี๋ยวต้องแปลงร่างเอามงกุฎใส่ให้นะ Hey GRIMLOCK.
Yes, we go.
Megatron.
You might be big, but I'm bigger.
อือหือ
Yes, we go.
Optimusprime.
Optimusprime, can you forgive?
เออ
Grimlock jealous of you.
โอ้ น่ารักเลย อืม
Yes, we go.
Happy birthday. Woo.
It's extinction time. Eeny, meeny, miny, mo. Me Grimlock wish you happy birthday. We party!
เอาดิ เอาดิ เออ ติ๊งต้องไปเลยหุ่นยนต์ตัว เออเต้น Happy Birthday ให้เออไว้เดี๋ยวส่งไป Happy Birthday ใครแล้วกัน อ่ะแปลงร่างแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวใส่อวงอาวุธมงกุฎและลองดูซิเป็นหุ่นยนต์เต้นหน่อยซิคราวนี้ Grimlock ใส่มงกุฎให้คิงเรียบร้อยครับ แล้วก็นี่เลยดาบนะครับผมมีไฟด้วยนะ นี่เปิดไฟได้ด้วยนะแล้วก็ปืนอยู่ฝั่งนั้นนะอ่ะเดี๋ยวลองดู attack โอ้
Grimlock. Smash break.
เอ้ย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 จะพังไหมเนี่ยอืมดาบกับปืนมันสีกัน โหดเหลือเกินเจ้า นะแต่ก่อนแปลงร่างอย่าลืมเอาออกนะไม่งั้นเดี๋ยวจะพัง move backward หล่อจริงหล่อจริง fire
Me, Grimlock, attack!
อ่าปืนต้องอยู่ฝั่งขวา ดาบต้องอยู่ฝั่งซ้ายใส่ผิดข้างจ้า เอาใหม่ fire
Me, Grimlock, attack!
โอ้ นี่
Yes, we go.
Attack.
Me, Grimlock. Smash break.
นี่ไม่โดนแล้วอ่าใส่สลับกันไม่ได้นะปืนกระดาบ โอ้ยนี่มีศอกด้วย เอ้ย Grimlock
Yes, we go.
Turn left. Save Cybertron. เฮ้ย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 เอานี่ไง <laughs> ไม่เอาดาบเอาปืนออกแปลงร่าง
Is stuck. Right hand is stuck.
Right hand is stuck อ่า
Reboot to restore.
นี่มีการบอก ด้วยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงแปลงไม่ได้
Left hand is stuck. Right hand is stuck. Reboot to restore.
นี่ก็คือต้องไป reboot ใหม่ restore ใหม่นะครับ
Left hand is stuck.
นี่เลยอ้าวระบบเจ๋ง
Right hand is stuck.
เหรียญอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรกับตัวหุ่นยนต์นะครับ เป็นเหรียญเหล็กนะนี่เลย Autobot Transformer สีทองมา แล้วก็เป็น Dinobot GRIMLOCK ข้างหลัง แล้วก็มีรหัสอันนี้คือ ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหก ตัวที่ ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหก เหรอ แต่ผลิตกี่ตัวไม่บอก หรือยังไงใช่ไหมอืม น่าจะเข้าใจถูก เอามาเป็น Limited Collection เฉยๆนะครับ Flagship G วัน GRIMLOCK อ่ะ คราวนี้ครับ โหลดแอป Robosen GRIMLOCK นี่เลย จี วัน นะครับปุ๊บมาดูซิโอ้ เอ๊ะอ่ะ มาแล้ว ดูซิ Connect ได้เลยไหม Allow เจอแล้ว Connect
To destroy the evil forces of the Decepticons, the Transformers. The Transformers.
Bluetooth Control เดินหน้า เอโอเคถอยหลัง อ่าฮะ เดี๋ยวขวา เหมือนเต้นเบรกแดนซ์เลยตอนนี้ โอ้โชโอเค ยิงปืน โอเค อ่า เราไม่ใส่แล้วกันนะ เดี๋ยวแปลงร่างแล้วเดี๋ยวเดี้ยงอีก อ่า พอเข้าใจได้ Headlight Lighting อ่า มีการปรับนี่ตาตรงตาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีได้แน่เลย ใช่ไหม ดูสิ สีเขียว confirm อ่า ใช่แล้วครับ นี่ตาพวกนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว อ่าเล่นเปลี่ยน แอล อี ดี โหมดได้ด้วย เออ โหดดี สีนี้สีนี้ confirm อ่ะจ้าจ้า โอเค แล้วก็มีอันนี้อะไรอ่ะ Please uninstall perform operation อ่ะ มันจะต้อง convert ให้เอาอาวุธออก นี่สั่งมันแปลงร่าง อืม
I am Dino Mighty.
โอเค แล้วมันก็จะเปลี่ยนนี่เลยนะ ที่จอยเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรเป็นไดโนเสาร์แล้ว
Me, Grimlock, melt you.
แล้วในแอปก็จะมีพวกแบบเนี่ยเลย Action Create นะครับ เราสามารถ Create ได้ Manual Block Base อะไรเนี่ย เอ่อ dinobot เปลี่ยนเป็น Robot นู่นนั่นนี่ เซตโปรแกรมโปรแกรมได้ Happy Holiday
Me Grimlock love this time of year.
อ่ะ ลูกชายเจ้าอีกหนึ่งตัว <laughs> Grimlock ถังป๊อปคอร์นเมเจอร์นั่นเองนะครับผม ตอนนั้นก็จัดมานะ ก่อนที่เจ้า Grimlock Robosen จะเดินทางมาถึงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่ารักนะ ตัวใหญ่เลยนะครับผมนะ มาต้อนรับ Transformers วันเฉยงงๆนะครับ นี่เลยเทียบให้ดูเผื่อใครมีถังป๊อปคอร์น Grimlock แล้วจะได้นึกภาพออกว่า Robosen ตัวมันใหญ่ขนาดไหนนะ นี่เลยลูกชายเจ้าคุยกันหน่อยสิ Say hello hello
Me Grimlock know you, friend.
Me Grimlock is your friend. <laughs> Hey Optimus Prime.
Greetings.
Convert. นี่เลยครับ Robosen Elite Optimus Prime ที่รีวิวไปนะตอนนี้ยืนอยู่กับ Grimlock เวอร์ชันใน Robot ก็ตัวสูงพอๆกันเลย Optimus สูงกว่านิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวลองแปลงร่าง Grimlock ให้ดูสิ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันจะหลับมันจะหลับ มันหลับไปด้วยไม่เล่นมัน <laughs> Hey Grimlock wake up. Hey Grimlock convert.
It's extinction time.
เอ๊ะมันเหมือนแบบว่าไปเซตตั้งโปรแกรมในแอปอะแล้วก็ให้มันคุยเล่นให้มันสู้กันอะไรอย่างเงี้ยได้นะ กับ megatron กับอะไรอย่างเงี้ยเล่น เดี๋ยวไปศึกษาก่อนรอตอน megatron เดินทางมาถึงสั่งไปแล้วเหมือนกันนะ สั่งก่อน Grimlock อีกด้วยแต่ Grimlock มาถึงก่อน megatron ยังมาไม่ถึง นี่เลยยืนเวอร์ชั่นแบบนี้เป็นหุ่นยนต์ทั้งคู่ก็ตัวสูสีกัน Optimus สูงกว่านิดนึงด้วยนะครับ Elite นะถ้าเกิด Flagship Optimus อาจจะสูงกว่าอีกนิดนึงเอออะไรประมาณนี้แหละ เท่เลย เฮ้ย Optimus Prime
Greetings.
เฮ้ย Grimlock
Yes, we know.
Optimus Prime นี่ไง
There's a thin line. Autobot high.
เฮ้
Greetings. Optimus Prime strong leader. Like me, Grimlock.
เฮ้ย Grimlock โคตรกวนเลย Hey optimusprime
Greetings.
Hey GRIMLOCK
Yes, we know.
Convert.
I am Dino Mighty.
Yeah, convert.
It's extinction time.
Yeah. Happy birthday.
Greetings from Cybertron. I am Optimus Prime. Happy birthday. I am granting you permission to have the greatest birthday the universe has ever seen. Roll out.
GRIMLOCK โคตรกวน โคตรกวน อืมเอาละครับ นี่แค่แค่สองตัวนะผ่านไปนะ อย่างที่บอกรอ megatron มาอีกตัวหนึ่งนะ วางเท่เป็นหุ่นยนต์ก็เท่ วางเวอร์ชั่นแปลงร่างก็เท่ โอ้โห นะ bumblebee เสียดายที่แปลงไม่ได้ หวังว่า Robosen เขาจะทำ bumblebee เวอร์ชันแปลงร่างได้จะเจ๋งมากๆนะครับ แต่ตอนนี้ครับ นี่เลยวันนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่นะ พรุ่งนี้ สิบแปด ตุลาคมนะ จะปล่อยแล้วกับ buzzlightyear เวอร์ชัน Toy Story รอชมเลยนะ เขาทำออกมาแล้วตัวหนึ่งเป็นเวอร์ชัน Lightyear แต่ตัวนั้นอ่ะก็เจ๋งก็เท่นะเหมือนนะ แต่มันต้องอยู่บนขาตั้ง เออ หวังว่าเนี่ย buzzlightyear เวอร์ชัน Toy Story เนี่ยจะออกมาแล้วไม่ต้องยืนบนขาตั้งแล้วสามารถยืนด้วยตัวเองแบบเนี้ย แล้วลุกเล่นลุกเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอชมเลยจาก Robosen ถ้าเจ๋งเดี๋ยวจัดมาให้ดูด้วยแน่นอนครับ แฟนๆ Transformer นะครับผมถ้ามีโอกาสถ้ากำลังไหวแนะนำครับ Robosen ต้องมีเอาไว้ครอบครองนะครับ ทุกคนมันว้าวมากๆเลย แล้วเดี๋ยวรอชมกับ Megatron ได้เลยครับที่นี่ที่เดิม D J Ten Smith Channel Autobots Roll Out.